โตแล้วก็แซบได้ส่องความเห็นชาวเน็ต Lisa แปลงโฉมเป็น Crazy Horse Paris งานนี้จะมีดราม่าไหมเนาะเพราะว่าอะไรเป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งตารอคอย ไอเราก็โตแล้วซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย กับเต้า Lisa วัย ยี่สิบหก ปีนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นปีทองของเธอเลยจริงๆจ้างานเข้าแบบรัวๆ ก่อนที่จะไปเข้างานส่งท้ายปีนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้พักผ่อนแบบชิลๆ ก่อนที่จะ landing ไปที่ต่างประเทศนะคะ กลับมาต่อกันที่สาวลิซของเราบ้างดีกว่าที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการลงสตอรี่ล่าสุดของเธอนั้นพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะว่าสาว Lisa ได้ทำการเซอร์ไพรส์นะคะเหล่าแฟนๆทั่วโลกที่ต้องตื่นเต้นกับการประกาศว่าเธอนั้นจะแสดงโชว์สุดพิเศษทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันที่ Crazy Horse Paris หนึ่งในคณะคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในปารีส โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ซึ่ง Lisa นะคะก็ได้เตรียมสร้างสีสันให้กับเวที Crazy Horse Paris และถ้าใครยังไม่รู้จักกับคาบาเร่นี้นะคะ เราก็จะพาไปรู้จักกับ Crazy Horse Paris กันก่อนเลย การแสดง Crazy Horse Paris นะคะ เป็นหนึ่งในคณะคาบาเร่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในปารีสด้วยระดับ วี วี ไอ พี ซึ่ง Crazy Horse Paris นะคะ โด่งดังในเรื่องการแสดงโดยนักเต้นที่แซ่บเวอร์ พร้อมกับการแต่งกายที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผย ที่จะผลัดกันนะคะ มาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมยามค่ำคืน โดย Crazy Horse Paris นะคะ มีคนดังจากทั่วโลกที่เคยแวะเวียนมาแสดงสีสันบนพื้นที่แห่งนี้แล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนา อากิเลราหรือไคลี่นะคะ ซึ่ง Lisa เนี่ยก็นับว่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกที่จะมาทำการแสดงในที่นี้ และถือว่าเป็นการฉีกกฎเกณฑ์ของไอดอลเลยก็ว่าได้ ทำให้ทุกคนนั้นล้วนคาดหวังว่าเธอจะเปลี่ยนลุคเป็น Crazy Girl ไปอย่างไร ด้วยสาวบลิงหลายคนนะคะ ก็ยอมรับว่าแอบตกใจนิดนึง ที่สาว Lisa เนี่ยจะมาแสดงโชว์สไตล์นี้ แต่ทุกคนก็ล้วนและแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า เชื่อในฝีมือการเต้นของเธอ และโชว์ครั้งนี้ของ Lisa จะต้องเด็ดไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกสถานที่จัดงานได้กระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นที่ค่อนข้างแตกต่างนะคะ บน Crazy Horse ที่มีชื่อเสียงในปารีสนะคะ จากการแสดงคาบาเร่หลังจากการโปรโมทบัตรของ Crazy Horse นะคะ ก็ขายหมดอย่างรวดเร็วจนเว็บล่มเลย โดยมีรายงานว่าตั๋วสำหรับการแสดงของ Lisa นะคะ ขายหมดในไม่ช้า หลังจากที่ Crazy Horse Cabaret นะคะ ประกาศลงรายละเอียดตั๋วที่มีราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ยูโรหรือถ้าคิดเป็นเงินของดอลลาร์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ และถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อใบ โดยจำกัดการซื้อ สิบ ใบต่อครั้งนะคะ แถมบัตรนี้ก็มีมูลค่ายิ่งกว่า วี วี ไอ พี อีกด้วย แถมในงานนี้ก็เป็นงาน private นะคะ ห้ามมีการถ่ายรูปแล้วก็แชร์คลิปบนโซเชียลมีเดียโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนะคะ จากกฎดังกล่าวเราก็จะไม่ได้เห็นสาว Lisa กันเลย อันนี้ก็ทำให้หายห่วงนะคะ หมดภาพลักษณ์ของสาว Lisa อีกทั้งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบกันดีว่าสาว Lisa นั้นจะต่อสัญญากับทางต้นสังกัดอย่าง วาย จี หรือเปล่า แต่สิ่งที่รู้กันอย่างหนึ่งก็คือเธอน่าจะทำอะไรที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็เป็นการเปิดเส้นทางในอนาคตที่เธอน่าจะมีความสุขมากระหว่างการทำงานเหล่านี้อย่างแน่นอน และเพราะอะไรนะคะ โชว์นี้จึงเป็นโชว์ที่ทุกคนเนี่ยต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ นอกจากชื่อเสียงของสาว Lisa แล้วเราก็จะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนั่นเอง รวมถึงเป็นการปรับภาพลักษณ์ใหม่ของสาว Lisa อีกด้วย เพื่อให้เธอนั้นได้แสดงศักยภาพที่เธอมีได้มากขึ้น อีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับอุตสาหกรรมของ เคป๊อป ให้เปิดกว้างในฝั่งอินเตอร์มากขึ้นนั่นเอง ทั้งนี้นะคะก็มีการปล่อยภาพของสาว Lisa เนี่ยที่ได้เดินทางไปร่วมดูงานกับทีมงานของฝั่ง Crazy Horse Paris เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าจะมีความกังวลนะคะเกี่ยวกับสถานที่จัดงาน แต่บางคนก็คาดเดาว่าการแสดงของสาว Lisa เนี่ยอาจจะแตกต่างกันมากขึ้น โดยมีข้อเสนอแนะว่าเธอควรแสดงละครเพลงหรือท่าเต้นอะไรใหม่ๆ งานนี้นะคะเราก็จะพาไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งทิศทางคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ออกไปแนวที่แบบว่าเออเลิศเนาะภายใต้รอยยิ้มที่เขินอายแต่ซ่อนความแซ่บเอาไว้อยู่ ถือว่าการมาเต้นคาบาเร่ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวครั้งสำคัญเลย รวมถึงมีการสังเกตว่าการที่ Lisa ได้แสดงโชว์ที่ Crazy Horse ก็ถือว่าเป็น connection ใหม่ๆที่ไม่ธรรมดา และการแสดงในครั้งนี้ก็ไม่น่าจะผ่านค่ายด้วย แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะ หลายคนก็ยังห่วงความปลอดภัยของเธออยู่ด้วย นอกจากนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสถานที่จัดดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างมีเนื้อหาที่ถึงพริกถึงขิง ซึ่งทำให้เหล่าแอนตี้แฟนของสาว Lisa นะคะเป็นต้องกรี๊ดออกมาเลย บางคนก็มองสถานที่นี้นะคะที่จัดงานเนี่ยในแง่ลบเป็นประปรายนั่นเอง